วันนี้มารีวิวจอมอนิเตอร์ 3 รุ่นจาก ViewSonic ที่ทุกท่านคงเคยใช้หรือว่าเคยได้เห็นผ่านตากันมาบ้าง แล้ววันนี้จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง มาดูกันเลยครับ
มากันที่ตัวแรกเลยคือ ViewSonic VA2432H 24 นิ้วเป็นจอ panel แบบ IPS ที่มีอัตรา refresh หน้าจอถึง 100 Hz การแสดงผลคมชัด สมจริงด้วยความละเอียดสูงสุดถึง 1920 คูณ 1080 พิกเซล และอัตราความหน่วงภาพที่เร็วมากเพียง 1 มิลลิวินาทีเท่านั้นทำให้ภาพที่เคลื่อนไหวบนหน้าจอเนี่ยมีความคมชัดไม่มีสะดุดเลย แถมมีขอบเขตสี sRGB ถึง 105%เลยด้วย และยังมีช่องยึด VESA 75 คูณ 75 มิลลิเมตรอีกด้วยสำหรับการติดตั้งบนผนัง และช่องการเชื่อมต่อจอภาพนี้ก็มีเยอะมากทั้ง VGA HDMI และ Audio Out เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวกสบายและง่ายดายมากๆ และตัวนี้นะบอกเลยว่ามีน้ำหนักเบามากๆ เพียง 2.7 กิโลกรัมเท่านั้นทำให้ย้ายง่ายย้ายสะดวกติดตั้งง่ายเพราะว่ามันเบามากๆ และเจ้าตัวนี้บนเว็บไซต์ของ Speed ของเราตอนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2,650 บาทเท่านั้น ขยับขึ้นมาหน่อยตัวต่อมา ViewSonic VX2779 HD Pro 27 นิ้ว ใครที่ชอบเล่นเกมและต้องการหน้าจอที่มีประสิทธิภาพสูงตัวนี้เลย คุ้ม คุ้มยังไง ก็นี่ไงจุดเด่นของหน้าจอ gaming ขนาด 27 นิ้วตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full HD ที่อัตราความหน่วงภาพเพียง 1 ms ทำให้เล่นเกมที่มีการเคลื่อนไหวของภาพบนหน้าจอไวๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างไวและดีเยี่ยมแม่นยำมากๆ และมีอัตราการ refresh rate หน้าจอถึง 180 Hz คือไวจริงๆ และยังมีฟีเจอร์ HDR10 อีกด้วย ที่มันจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการรับชมภาพแสงสีที่สมจริงให้มากยิ่งขึ้น มีขอบเขตสีที่กว้างถึง 104%ของพื้นที่สี sRGB ให้เราได้รับภาพและสีที่สมจริงคมชัด จะประกอบคอมไปตั้งบนโต๊ะหรือว่าไปติดบนผนังก็ได้ เพราะตัวนี้ก็มี VESA 100 คูณ 100 มิลลิเมตรมาให้เหมือนกัน ติดตั้งตามความชอบตามความถนัดกันได้เลย และตัวนี้ก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อคือ HDMI กับสาย power แค่ 2 สายนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว และตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 4.1 กิโลกรัมเท่านั้น น้ำหนักกำลังดีไม่เบาไม่หนักเกินไปฮิฮิและตัวนี้ราคาปัจจุบันในเว็บ Speedcom อยู่ที่ 4,150 บาทเท่านั้น มาตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายกันบ้างกับ ViewSonic VX2719 PC MHD 27 นิ้ว เป็นจอ Panel VA ที่มีอัตรา refresh rate ถึง 240 Hz จอขนาด 27 นิ้ว Full HD ตัวนี้ให้ภาพที่คมชัดและกว้างมากเล่นเกมได้ราบรื่นไม่มีกระตุก
10 เฮิรตซ์
เพราะตัวนี้เนี่ยมีเวลาการตอบสนองภาพที่เร็วมากเพียงแค่ MPRT 1 ms เท่านั้น ช่วยลดภาพเบลอในขณะที่ภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอ แถมมี Black Stabilizing ที่ช่วยให้มองเห็นรายละเอียดภาพในฉากมืดได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่เด็ดตัวนี้เลยคือมี AMD FreeSync Premium ที่จะขจัดการฉีกขาดและการกระตุกของภาพในการเล่นเกมได้อีกด้วย มีมุมมองภาพกว้างจากเทคโนโลยี Super Clear ช่วยทำให้สีมีความคมชัดชัดเจนจากทุกด้านทุกมุม มีโหมดเกมสำหรับการปรับแต่งตั้งค่าสำหรับการเล่นเกมได้อีกด้วย การตัดต่อและการชมภาพยนตร์เนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำได้ส สบายๆ มีลำโพงในตัวให้อีกด้วย และลำโพงในตัวให้เสียงแบบสเตอริโอ 2 วัตต์ เสียงใช้ได้เลย และถ้าเราใช้จอมอนิเตอร์แล้วนั่งจ้องจอมอนิเตอร์ตัวนี้นานๆเนี่ย ตัวนี้ยังมีเทคโนโลยีการลดการเมื่อยล้า Flicker Free และฟิลเตอร์แสงสีฟ้าช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการใช้งานจอตัวนี้เป็นเวลานานๆได้อีกด้วย และมีขอบเขตสี NTSC ถึง 72% เลยทีเดียว มีช่องการเชื่อมต่อ HDMI DisplayPort และช่องยึด VESA 75 x 75 มิลลิเมตรตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.9 กิโลกรัมเท่านั้น และราคาบนเว็บไซต์ Speed Computer ของเราอยู่ที่ 6,390 บาทเท่านั้น สรุปจอแต่ละตัวเนี่ยจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปตามการใช้งานของทุกๆท่านตัวอย่างเช่น ViewSonic VA2432H 24 นิ้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนทั่วไปสามารถใช้งานง่ายและราคาดีมากๆ และอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเหมาะกับสายเกมเมอร์เล่นเกมได้ดีใช้งานทั่วไปได้ง่าย บอกเลยว่าคุ้มจริงๆกับจอมอนิเตอร์ ViewSonic ที่ไม่ว่าจะเลือกตัวไหนก็คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน
3 รุ่น 3 แบบมีความแตกต่างกันออกไป ด้วยจุดเด่นของ ViewSonic ก็คือสเปคกับราคานั้นมันคุ้มค่ามากๆ ใครที่กำลังหาจอดีๆ ราคาประหยัดและคุ้มค่าบอกเลยว่า ViewSonic 3 ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีของคุณแน่นอนครับ และถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ